ครับผมวันนี้มียศ2ดาวมารีวิวครับผมกำลังจะ3ดาวครับ <coughs> มาดูอาวุธมาดู อาวุธในตัว มาดูรายละเอียดครับผมแข่งมาทั้งหมด 14,000 นะครับผมชนะ 9,000 กว่าแพ้ 4,000 นะครับผม อัตราชนะทั้งหมด 66% kill มา 130,000 ครับตาย 70,000 ครับผม 130,000 ตาย 70,000 kill death 61% ครับดีทุกอย่างครับ headshot 33% หนีลบพันกว่าครั้งครับมาดูอาวุธครับผม point ในตัวเหลืออยู่ 32,000 นะครับ point มีอยู่ 32,000 ในตัวครับมาดูอาวุธครับ อาวุธนะครับหลักๆอาร์คิสครบหมดนะครับผมอาร์คิส P90 นะครับตัวนี้อาร์คิส P90 ครับ นี่ครับ ส่วน snipe นะครับผม snipe เขียว Barrett M200 ครบนะครับผม snipe เขียว Barrett M200 นี่ครับ snipe เขียว Barrett M200 ครับส่วนซองนะครับผมซองควงซองดำครบนะครับซองควงซองดำครบ ส่วนพกนะครับผมพกโม่ก๊อกพกโม่ก๊อกพกโม่พกบอมนะครับครบหมดนะครับ MK23 ก็มีนะครับปืนพกแจ่มๆเลยปืนนี้ พกโม่ก๊อกพกบอมครับผมมาดูตัวละครครับ เบเล่3ใบครับฉายาครบ3ช่องครับผม หน้ากากโจ๊กเกอร์เหลืออยู่23วันครับผมเปิดใช้แล้วไอเทมครับ5วัน3วัน2วัน4วัน3ชิ้น1ชิ้น2ชิ้น1ชิ้น1ชิ้น1ชิ้นครับไอเทมเหลือครับผมซื้อไปเล่นได้เลยครับ ดูอาวุธครับผมเอ้ยดูฉายาครับ ฉายาครับผมขาด ลั่นวิ่งคุมสไนนี่ครบหมดนะครับขาดแค่ระเบิดช่องสุดท้ายพกช่องสุดท้ายกับซองช่องสุดท้ายครับตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2ครับเปลี่ยนได้ทุกอย่างครับผม